สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์ พลเจริญ นักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง และตอนนี้คุณกำลังรับชมและรับฟังอยู่กับรายการ ดาราศาสตร์รอบรู้ ความรู้เกี่ยวกับโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศที่คุณไม่ควรพลาด อี พี นี้ของเรานะครับก็พูดเกี่ยวกับนิทานแห่งดวงดาว กลุ่มดาวประจำราศีเมษ ช่วงนี้นะครับเราจะมองเห็นกลุ่มดาวนี้โผล่พ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ในช่วงหัวค่ำและมองเห็นได้ตลอดทั้งคืน กลุ่มดาวแกะแอเรสหรือราศีเมษ แทนเดือนเมษายน ทางดาราศาสตร์จะเริ่มนับกลุ่มดาวแกะเป็นกลุ่มดาวแรก ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่สุกสว่าง สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างน้อยสามดวง ลากต่อกันเป็นรูปแกะตามจินตนาการ ดวงดาวจะสุกสว่างอยู่ตรงหัวแกะสามดวง มีรูปคล้ายสามเหลี่ยมมุมป้าน และดวงดาวสว่างที่สุด ชื่อดาวฮามาน ดวงอาทิตย์จะปรากฏกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม หากใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง อภินิหารขนแกะทองคำ คงจะรู้จักขนแกะผืนหนึ่งที่แขวนอยู่บนต้นไม้ และมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเฝ้าอยู่ ซึ่งแกะที่เป็นเจ้าของขนผืนนั้น ก็คือที่มาของตำนานกลุ่มดาวราศีเมษ เรื่องราวของแกะตัวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองหนึ่งปกครองด้วยกษัตริย์ นามว่าอาเทมัส มีมเหสีชื่อว่าเนเฟลิฟ ทั้งสองมีโอรสและธิดาร่วมกันสองพระองค์ คือฟริกซัสและเฮลี ทั้งสองปกครองเมืองด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้าวอาเทมัส เกิดเบื่อหน่ายพระนางเนฟิลี จึงทอดทิ้งนาง แล้วอภิเษกกับเจ้าหญิงไอโน แห่งเมืองทีฟ พระนางเนฟิลี เกรงว่าเจ้าหญิงไอโนจะทำร้ายลูกของตน นางจึงสวดมนต์ขอให้เทพซูสช่วยเหลือคุ้มครองลูกทุกคืน จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่นางเนฟิลีกลัวก็เกิดขึ้น ในสภาวะข้าวยากหมากแพงประชาชนเดือดร้อน เจ้าหญิงไอโนฉวยโอกาสนี้ติดสินบนโหรหลวง ทำให้ทำนายว่าจะต้องนำเจ้าชายฟริกซัสไปบูชายัญ ดังนั้นทำให้ท้าวอาเทมัส สั่งทหารจับตัวเจ้าชายฟริกซัสและเจ้าหญิงเฮเร่ไปบูชายัญตามคำทำนาย ส่วนนางเนฟิลิฟได้สวดมนต์อ้อนวอนให้เทพซูสช่วยเหลือ เทพซูสจึงเกิดความสงสารจึงสั่งให้เทพเฮอร์เมสลงมาจากสวรรค์เพื่อช่วยเด็กทั้งสอง ทำให้เทพเฮเมสบันดาลแกะทองคำตัวหนึ่ง กระโจนเข้าไปช่วยเจ้าชายและเจ้าหญิง เจ้าชายฟิกซัสและเจ้าหญิงเฮเร่ก็ได้ขี่เจ้าแกะตัวนั้นเหาะไปในอากาศ เจ้าชายฟริกซัสยังเกาะอยู่บนหลังแกะเอาไว้อย่างแน่น ในขณะเดียวกันเจ้าหญิงเฮนรี่เสียการทรงตัวและพลัดตกลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับตำนานขนแกะทองคำท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสามารถติชมได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าข้อมูลได้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพัชริดายั่งยืนเจริญสุข เจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์ แห่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ที่มอบข้อมูลดีๆให้กับผมวันนี้นะครับ และผมนายวิทยวัฒน์ผลเจริญนะครับ ผู้ดำเนินรายการดาราศาสตร์รอบรู้ก็ต้องขอฝากท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ อี พี นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ